KRK ได้ทำการย้ายช่องเปิดหน้าไปที่ช่อง KRK Studio อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่ง แล้วเลือกทั้งหมดด้วยนะจ๊ะ คลิปแกล้ง คลิปกิน คลิปหาอะไรมีเต็มไปหมดเลย ไปติดตามด้วยเด้อถ้า FC ลุงตัวจริงต้องกดไลค์นะ ถ้าไม่กดจะไม่มีภาคต่อเด้อ
ไปดูมังกรกันไหมฉันได้เข้ามาว่าเธอสงสัยถ้าเธอได้เจอเธอคงรูปไล้มังกรอย่างเดียวนะเธอจำไว้
เธอจำไว้เอง
สิ่งที่มีชีวิตในดึกดำบรรพ์นั้นมันมีพิษตัวมันน่ากลัวกว่าที่เธอคิดไม่ได้น่ารักเลยสักนิดเอะตาโตปากใหญ่เล็บคมมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่ากลัวตาโตปากใหญ่เล็บคมมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่ากลัว
สักนิด เอ เอ อย่าเลย อย่ากลัว มังกรไม่กัดชัวน่ากลัวอยู่ที่ตัว เห็นวัวยังไม่กิน เชื่อสิไม่น่ากลัว เห็นมันนึกว่าวัว
ไอ้ลุง
นั้นเจอมาเยอะถ้ามันกัดเราก็ช่างมันเตอเป็นการหยอกล้อมันอาจจะเลอะแต่พวกงูเห่าน่ากลัวกลัวเยอะเอ เอเอพวกงูเห่าน่ากลัวกลัวเยอะเอ
นุกอะนุกอะนุกอะเอ้นุกอะนุกอะ
มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ เอ๊ะ ทำไมที่นี่มันเงียบจัง เฮ้ย ที่แบบนี้ มีของแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย ชักโครก อ่างอาบน้ำ ฝักบัว เฮ้ย นี่มัน โห เจริญมากเลยเนี่ย นึกว่าเป็นพวกไวกิ้งที่ไม่มีน้ำยาซะอีก อาหารยังใหม่อยู่เลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรแวบๆ เราจะมาช้าอยู่ทำไมเนี่ย ต้องตามหาเจ้าแซม แซม แกออกมาดินะ โอ้โห ไฮเทคมาก แซม ออกไงอะ โอ้ เจ้าแซม แกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ ค้นหาในปราสาทดูดีกว่า เจ้าแซม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มัน เจ้า ปีศาจที่เราฝันถึง เจ้าเอเลี่ยนที่มันปลอมตัวเป็นตัวเรา มันจะไม่ตายเหรอเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ แผนที่เมืองนี้เหรอ โอ้โหเพชรเต็มเลย ขอโดหน่อยละกัน โอ้ ไหนๆพวกมันก็ตายกันหมดแล้วอ่ะ นี่ที่ฉันมีที่ขุดนะฉันจะขุดไปหมดเลย เฮ้ย มันจะมาตามฉันอีกไหมเนี่ย ทำไมมันหายตัวได้วะเนี่ย ช่างมันเถอะ เรามีดาบ มันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้ มีคาถาด้วย โอ้ เจ้าแซมอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้ เพชร โอ้ โอ้ จะว่าไปเจ้าพวกนี้มันก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยจะไม่มีที่นี่แฮะ ย่า โอ้ เฮ้ยคาถานี้มันดีจริงๆเลย แต่จะว่าไป ฉันไม่กลัวหรอก เพราะฉันมีคาถาพืช กลัวพืชละสิกินสารคลอโรฟิลคาร์บอติลคาร์บอเนตเข้าไปอ่ะ สารคลอโรฟิลคาร์บอติลคาร์บอเนตมีที่ไหนล่ะ แก โอ้ยมันตามมันไม่เลิกเลย ย่า บนหลังคาแกตามมันไม่ได้หรอก ฉันต้องบินให้สูงกว่านี้ ย่า อีกอยังไม่ตายต้องรีบไปบอกลุงแซนดิสพวกเขาอยู่นั่นไง เฮ้ย ลุงแซนดิส โอ้ขี่หมูสนุกจังอ้าวมีอะไรอ้าวเฮ้ยมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างพวกนั้น ผมฆ่าหมดแล้วครับ ฆ่าหมดแล้วเหรอเจ๋งเป้งไปเลยฮะทำไมแกเก่งจังเลย พี่บอยหาเจ้าแซมเจอไหมครับ
ไม่เจอเลยครับ ผมหาทั่วแล้ว
เอาแล้วนี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ไปไหนกันไม่รู้ คุณแชมป์ช่วยผมด้วย คุณแซนดิส
อ๋อกำลังอาบน้ำให้แครอททำไมเหรอ
อาบน้ำแล้วทำไมต้องเอาเอ้ยจุดไฟขนาดนี้มันก็ร้อนสิครับรีบออก
ใช่อาบน้ำ
เขาจะต้มผม
มาเร็ว
อ้าวเฮ้ย
อุ่นๆนะครับอุ่นๆ
ไม่ได้ต้มเว้ย
เอาช่วยกันดิครับพี่บอย
เฮ้ยบอยอย่าไป
เฮ้ย
ที่ขุด
ช่วยมัน
เอาออกเลยนะ
เอาออกเลยครับ
แครอท
โอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยบ้าเอ้ยโอ้โหอาหารเย็น
เกือบตายแล้วมั้งน่ะโอ้ยลุงใจเย็นๆดิ
ไม่ใช่แล้วลุง แต่ลุงแซนดิสบอกว่ากำลังอาบน้ำให้แครอทน่ะผมก็เลยเชื่อเขา
ก็จริงอ่ะ
โอ้ยพี่พออย่าไปเชื่อลุงนะตาแก่นี่เขามั่วซั่ว
อ้าวเหรอ
ฮะมาว่าใครแก่ฮะเดี๋ยวมาตบหัวทิ่มเลย
เอ้ยลุง
ไอ้หมู
ลุงผมมีอะไรจะบอกด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ลุงจำเอเลี่ยนที่มันปลอมตัวเป็นผมได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่ตายครับ
ฮะ มันคืออะไรล่ะครับ
มัน ผมอธิบายไม่ถูกครับตัวเขียวๆครับมันไม่เหมือนคนแล้วก็ไม่เหมือนสัตว์ที่อยู่บนโลกเนี่ยครับ
ใช่
ใช่นั้นมันจะต้องเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม
เอเลี่ยนคืออะไรครับ
อ่ะเอเย่นขายยาอ๋อเอเลี่ยน
เอเลี่ยนก็คือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกของเราแหละสิ่งมีชีวิตต่างดาว
นอกโลกเหรอ
มะนาวต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาว
ใช่
โลกเรามีนอกโลกด้วยเหรอครับ
นั่นดิ
มีสิครับโลกเราเป็นเพียงแค่ดวงดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่งในจักรวาลเท่านั้นเอง
วาซาน
จักรวาลคืออะไรครับ
ยังมีดวงดาว
เอาไว้ปั่นไง
อ๋อแสดงว่าทุกคนไม่ได้อ่านหนังสือกันมาใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ๋อนั่นจักรยาน
ผมอ่านโอ้ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย
<chuckles> อ๋อ
ทำไมพูดไงบอยฮะสักอ่านโดจินทุกวันน่ะทำไมอ่ะฮะ
ก็ อ๋ออันนั้นมันไม่ใช่นะ
แล้วมันมีรูหนอนด้วยรูหลุมดำอ่ะ
คือว่า อ้าวแสดงว่า ลุงก็รู้นี่ว่ามีอวกาศ
ใช่หลุมดำที่ติดอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ยลุง
เอ้ย
มันไม่ใช่มั้งอย่างนั้น
อันนั้นไม่ใช่ครับ อันนั้นเขาเอาไว้อึครับลุง
อะไรอ่ะใช่เหรอ
<chuckles> ไม่รู้
เฮ้ย ได้แหละลุงยังไม่ตาย
แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะแชมป์ฮะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับคงจะต้องหนีออกจากที่นี่แล้วล่ะครับ
ต้องหนีออกจากที่นี่แล้วแหละแชมป์ทำไมถึงมันมาจองเวรจองกรรมกันเราวะเนี่ยฮะ
ไม่รู้ครับลุง
นั่นแหละ
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
อ้าวเฮ้ยหมูหาย
ก่อนอื่นเลยครับผมจะต้องตามหาเจ้าแซมก่อนครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็
หมู อุด
ออกจากที่นี่ไปครับเพื่อที่จะหนีเจ้าเอเลี่ยนที่พี่บอยว่า
มันน่ากลัวขนาดนั้นเชียวหรือนี่
ใช่เลยครับมันน่ากลัวมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมวกทำเบื้อกอะไรกันครับเนี่ยฮะ
อ๋อ วันคริสต์มาสไงแชมป์
ใช่
คริสต์มาส
วันคริสต์มาส
เวลาหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ยังมีเวลาที่จะมาคริสต์มาสกันอีกเหรอครับเนี่ย
Merry Christmas
โอ้ยบันเทิงหน่อยไอ้หำฮะบันเทิงหน่อยรู้จักบ่
ใช่พวกเราเป็น
โอ้ยลุงนี่ผมมีอะไรมาฝาก
ใช่เดี๋ยวชีวิตมันจะเครียดเกิน
เอาไป
โอ้
นี่
โห
ยังมีอีก
โอ้
คือรวยแท้ละละ
โห
ไม่รู้ว่าผม
โหปะโถ
ขโมยมาจาก
โอ้ยโอ้
ทั้งเพชร
เผ่ามังกร
ยโอ้ยโอ้ย
ทั้งทอง
ฟ้า
ถึงขาวถึงไงโอ้ยจังเมนเนาะโอ้ยขอบใจมากหลานรัก ถือว่าเป็นปีใหม่ที่ดีมากเลย
เฮ้ยลุงผมว่าเราไปปรึกษากษัตริย์ กันดีกว่าไหมครับ
โอเคไปปรึกษา กับ
ปรึกษา
ท่านราชาจักรพรรดิก็น่าจะดีนะจะไปกันเถอะไป
จะว่าไปแล้วเมืองนี้ หลังจากที่ทุกคนตายเงียบมากเลยนะครับ
คุยกับใครอ่ะเหมือนป่าช้าเลย
ใช่แล้วมันดูบรรยากาศวังเวงมากเลย
ผมคิดถึงแก้วตาจังเลยอะครับ
โอ้
ตายตามไปดิท่อ
แล้วก็โมฮาน่า
พวกเราก็คิดถึงเหมือนกัน
เมียสอง
ไฟมอดหมดแล้วด้วย
เจ้าโชว์จริงๆเลยได้เชื้อใครมาวะ
ผมงงมากเลยทำไมถึงแซมหักหลังพวกเราได้อะ
นั่นสินะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคุณลุงสนิท
น่าจะมีใครไปเกาหูเขาหรือเปล่าแชมป์
เป่าหูหรือเปล่าครับ
นั่นแหละ
เกาหู
ขำใหญ่ขำใหญ่
นั่นสินะ บางทีคำพูดเขาเรียกว่าน้ำเซาะหินทุกวันหินยังกร่อนน่ะ
เอียงวะ
อืม
อ่ะใช่แล้วคือเอาง่ายๆนะเมียมันเป็นเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมล่ะ ผัวก็ต้องตามไปธรรมดาเขาเรียกว่าตีหิตนะแชมป์นะ
อะ ตี
แกอย่าไปตีหิตนะเดี๋ยว
ใช่
คนจีน
พานไปหาผิดเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายเมียพาไปหาผิด
อะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่คบคนพาลพาไปหาผิด
งงลุง
คบคนผิดพานไปหาบ่อย
<laughs> ไม่ใช่ คบบัณฑิตพาไปหาผล
โอ้ยไปกันเถอะครับ
เรารีบไปหาพระราชากันดีกว่านะ
ไป
ฮะแกไปคุยกับราชาเลยนะแชมป์เดี๋ยวลุงจะลองเล่นเพลง
ฮะ
เพลงก่อน
โอเค
จะลองฝึกเพลงดูเผื่อเอาไปทำหากินได้หลังจากนี้นะ
ได้ครับ เย้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้ตกใจมาได้ไงวะ
อุ้ย มาไงเนี่ย
ปกติฉันขี่ม้าจะออกไปข้างนอกนะ
โอ้ท่านราชาครับคือผม
อืม
มีเรื่องอยากจะให้ช่วยครับ
เออว่าไง
ท่านราชาช่วยออกตามหาเจ้าแซมได้ไหมครับ
อืมโอเคแล้วคนอื่นล่ะ
เจ้าพวกนั้นตายหมดแล้วครับผมฆ่าเรียบร้อยแล้ว
โอ้จริงเหรอเยี่ยมมากเยี่ยมมากทำดีมากเก่งมากกล้ามาก
ครับผมก็ฆ่าเรียบเลย ผมขอวานท่านราชาหน่อยนะครับ
ใช่
เออจัดไปได้ได้
แล้วเจ้าเพิงนินล่ะครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
อ๋อเมื่อกี้ฉันเพิ่งปล่อยมังกรออกไปนะ
ปล่อยทำไมครับ
ปล่อยออกไปหาคน
ตามคนได้ด้วยนี่มังกรหรือหมาครับเนี่ย่
ใช เออฉันก็คิดว่ามันเป็นหมาแหละ
โอเคครับ
ฮะ
โอเคเป็นว่าฉันจะไปตามหาเจ้านั้นก่อนแล้วนะ
ครับผม
โอเคครับโอเคครับ
เอ้ยผมหิวข้าวอีกแล้วลุงสดิษ
อะไรอะฮะ
ผมหิวข้าวกลับบ้านกันเถอะครับเดี๋ยวเราค่อยออกตามหาก็ได้
โอเค
ใช่
ไป
ท้องร้องแล้ว
ท้องร้องโจกโจกต้องคโนครับโจกอะไร
อ้าว อืม คุณแชมป์ครับ
ว่าไง
คือว่าผมอยู่กับคุณแชมป์มันมาก็นานแล้วอะครับแล้วผมก็ต้องไปเดินตามทางของผมแล้วอะครับคุณแชมป์
มี อ้าว
ทางของเจ้าคืออะไร
คือออกผจญโลกกว้างครับ
อ้าวแล้วจะไม่ผจญภัยกับพวกเราแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ผมก็อยากครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าผมตอนนี้ยังเป็นแครอทตัวน้อยอ่อนแอครับ ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากมาย ปกป้องคุณแชมป์ก็ไม่ได้ ดูแลลุงก็ไม่ได้ ผมคงจะอยู่เป็นตัวถ่วงครับ
แล้วแบบนี้เราจะเจอกันอีกไหมอะ
ต้องได้เจอสิครับ เพราะ พวกเราก็ เหมือนครอบครัวครับ
เจ้าแครอท
ขอโทษนะครับคุณแชมป์
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ งั้นก็ ไว้เจอกันนะ
ครับ ไว้เจอกันนะครับ
เฮ้ยแชมป์
ครับ
ผมจะร้องไห้
เฮ้ยเขาเดินทางกับผมมาค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะครับ
ใช่ขนาดผมเพิ่งมาอยู่ผมยังรู้สึกเศร้าเลย
แล้วอยู่ดีๆ ใช่เขามาขอแยกทางอย่างนี้ เหมือนผมอกหักเลยลุงสนิท
แล้วฉันจะกินแครอทต้มได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวลุงใจเย็น
โอ้โหคิดแต่เรื่องกินนะลุง
โอ้ย ขอให้นายปลอดภัยนะเจ้าแครอทลุงสนิทไปกันเถอะครับ
โอเค ไป
ไปไหน
เอาไปบ้านไงลุง
อ๋อล่ะโอเคบ้านอยู่ไหนวะ
แล้วเมื่อกี้ลุงถืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาสนใจเรื่องผู้ใหญ่นะเด็กเป็นเด็กเป็นเล็ก ทำไมไม่ใส่สเต็ก
โกเตะหรือเปล่าครับ
คืออะไรวะลุง <chuckles>
จะว่าไปแล้วท่านก็มีแครอทติดตัวเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อติดแคล
ติดแคลคืออะไรครับ
ติดฟันโอ้โหลูกคนหนูไม่รู้จักคำอีสานเหรอ
เอ้าก็ผมเกิดที่
ที่ไหน
ทุกที่แหละครับไม่ต้องถามมากผมหิว อร่อย
บอยกินดิ
เออใช่ใช่
พี่บอยกินดิครับ
ครับผม
มันแสบหลายอ่ะ
ใช่ใช่
น่าพูดอีสานกระแดะเราเป็นไม่รู้เรื่อง
ก็ผมได้ภาษานี้มาจากโมฮาน่านี่ครับ
นะโอ้ยโมฮาน่าก็ใช้ภาษานี้เหรอ
อร่อย ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนเขานี้ได้ไหมครับพอดีผมจะได้เห็นอะไรสูงๆอะครับ
โอเคโอเค
จะได้เห็นเจ้าแซมว่า มันอาจจะอยู่แถวนี้ อาจจะแอบอยู่ก็ได้ จะว่าไปเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
คาถาไงแชมป์
ครับ
มันโง่บอยไปคือเข้าบ้านกัน เราไปปุ้นกันดีกว่า
อะไรคือปุ้นฮึ ยะ เหือ ฮึยะ ฮึยะ ฮะ สูงพอแล้วมั้งเนี่ย ไหนดูสิ เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันทองนี่ เฮ้ย มีสมบัติอยู่บนเขาว้า พี่บาย
เฮ้ยแชมป์
ผมอยู่ข้างบน
ฟ้าผ่า
ใช่ผมอยู่ข้างบน
แชมป์เป็นอะไรไหม
ผมอยู่นี่มันมีทองเยอะมากมากู้เก็บทองหน่อยได้ไหมครับบอกลุงสดิษด้วย
เฮ้ย ทองเหรอ
ไหนทอง
ลุงแซนดิส แชมป์เจอทองเยอะมาก
อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเราขึ้นยังไงอ่ะมีพอจะมีบล็อกหรืออะไรที่แบบต่อได้ไหมครับ
ขึ้นไม่ได้ อ๋อมีสิ อ๋อคือฉันมีบันไดนะ
บันไดลิง
บันได
ต่อเลยบาย
มาเร็วมาเร็ว ขึ้นกับฉันนี่
โอ้คือโกเทลา ยากา โอ้ เสกของได้ทุกอย่างเลยแฮะ
แน่นอนฉันเป็นพ่อค้าน่ะ โอ้นี่กล่องเต็มเลยกล่อง
ว่า ไหน โอ้กล่องอะไรเนี่ยว้าวโอ้ห้าครัวมันคือหลายเทละเงินนะ
อะไร โอ้
ใช่ครับ
ปัดโถ
เงินเยอะแต่ว่าเมื่อกี้ เก็บกู้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมา
โอเคครับ
ยะ ยะ ฮะ แกชื่ออะไรนะ เจ้าเอเลี่ยน
เออเออ อุ้ย โอ้โห เพลิงดินโอ้ โอ้ไม่เกียมเลย โอ้เก่งมากกามาเอาออกปลาไปเลย อาหารเออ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  อืม เออ เออ เออ
เจ้าพวกเผ่ามังกรแดง พวกเจ้านี่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวข้าต้องตาย
เฮ้ย อืม เออ
ถ้าไม่ใช่พวกเจ้าที่มาหลอกใช้ลูกสาวของข้าลูกสาวของข้าคงไม่ตายแบบนี้หรอก
อืม
ตอนนี้แหละข้าจะแก้แค้นให้ลูกสาวของข้า ด้วยการฆ่าเจ้านี่แหละ
เออ โอ้ย เออเออ เฮ้ยปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้นะข้าไม่ชอบความสูงเนี่ยลงปล่อยฉันลง เฮ้ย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 
หรือว่าเจ้าเอเลี่ยน จะอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ของเรื่องนี้ เพราะในขณะที่ฉัน โดนจับตัวไป เรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้นต้องใช่แน่ๆเลย แกเป็นคนบงการทุกอย่างใช่ไหม ไอ้ชั่ว มึงออกมาดิวะ ฆ่าแม่งทุกคนเลย คนที่ฉันรัก สุดท้ายก็กระจอกนี่วะ ฮะ ม้าอะไรเนี่ย หรือแกจะเป็นเอเลี่ยน ไม่น่าใช่ฮะ ออกมาดิวะเดี๋ยวฉันจะถอดชุดเกราะสู้กับแก ฉันถอดละ ชิ ชิ ตายแล้ววะ นะ เฮ้ยฉันจะมากเกินไปแล้วนะแกไม่สมควรอยู่บนโลกนี้เจ้าเอเลี่ยนตายซะ
ฮะ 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 ฮะ